สวัสดีค่ะ เพเมจากบ้านยาสัญญามียานะคะ วันนี้เพเมจะมาขอพูดในส่วนของประเด็นที่กำลังเป็นที่ร้อนแรงตอนนี้นะคะสำหรับใครเนาะที่รู้จักคุณยุ้ยหรือว่าคุณยุ้ยดาว TikTok นะคะ ที่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะเหมือนที่คุณยุ้ยเนาะเริ่มป่วยแล้วมีอาการเหมือนแบบ เจ็บคอแล้วก็ต่อมน้ำเหลืองตรงนี้มันมีอาการโตแล้วคุณยุ้ยนะคะก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลถึง4ที่เนาะและทีนี้ในส่วนของที่เมย์จะมาเล่าอะค่ะคือเล่าไทม์ไลน์ให้ทุกคนฟังก่อนว่าเนื้อเรื่องมันมาประมาณไหนจากที่ติดตามข่าวเนาะแล้วก็เดี๋ยวเมย์จะเสริมให้นะคะว่าในส่วนในเรื่องของการแพ้ยาอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่เราควรระวังหรือเราแพ้ยาเราจะรู้ได้ยังไงหรือทุกคนถ้าแพ้ยาไปแล้วต้องแก้ไขยังไงเนาะแล้วก็การแพ้ยาเนี่ยมันน่ากลัวไหมทุกคนจะต้องเสียชีวิตไหมหรือว่าอันตรายที่เกิดขึ้นจากการแพ้ยานะคะ ค่ะอย่างกรณีของคุณยุ้ยนะคะก่อนอื่นคือต้องแสดงความเสียใจกับทางญาติเนาะแล้วก็ทางบ้านของคุณยุ้ยด้วยนะคะเพราะว่าที่เมย์ติดตามก็คือคุณยุ้ยก็เป็นคนที่แบบเก่งมากเขาเป็นดาว TikTok ท่านหนึ่งเลยค่ะก็แต่ว่าเนื่องจากคุณยุ้ยนะคะก็เหมือนแบบมีอาการไปแล้วก็เหมือนได้รับยาที่โรงพยาบาลแรกเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็คุณยุ้ยก็เริ่มมีอาการในเรื่องของ ประวัติการแพ้ยาเนาะแต่ตอนนี้ค่ะเราอาจจะต้องพิสูจน์ก่อนว่าในส่วนขั้นตอนการรักษามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละที่เนาะอันนี้ก็อาจจะติดตามกันอีกทีหนึ่งส่วนการแพ้ยาที่คุณยุ้ยเป็นนะคะ ถ้าเบื้องต้นที่ดูจากเนื้อข่าวนะคะก็คือเหมือนมีอาการแน่นหน้าอกเนาะแล้วก็หายใจไม่ออกแล้วก็ของคุณยุ้ยเป็นเคสที่มีผื่นขึ้นนะคะตามผิวหนัง คือคล้ายๆกับลักษณะผิวลอกหรือว่าไหม้อะค่ะอันเนี้ยมันจะเป็นการแพ้ยาในระดับที่เรียกว่าเป็น TEN เนาะTEN ก็คือเป็นอาการแพ้ยาที่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะทุกคนแต่ว่าเป็นการแพ้ยาในระดับที่รุนแรง ถึงบางเคสถ้าเป็นเยอะอะค่ะผู้ป่วยบางคนอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เนาะเพราะว่ามันก็จะมีการอักเสบภายในร่วมด้วยนอกจากการเกิดผื่นนะ แล้วผื่นทีเนี้ยมันจะคล้ายๆเหมือนผื่นไฟไหม้น้ำร้อนลวกแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เวลาที่คนไข้มีอาการนะคะมันก็จะแย่ลงเรื่อยๆเนาะทีเนี้ยคุณหมอก็อาจจะต้องรักษาแบบประคับประคองให้ยาฆ่าเชื้อดูแลในเรื่องของแผลแล้วก็การทำงานของทางเดินหายใจเนาะเพื่อเหมือนช่วยเหลือคนไข้ที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญก็คือจะต้องมีการหยุดยาหรือว่าตัวที่เป็นสาเหตุที่คิดว่าคนไข้ได้รับแล้วมีอาการทันทีเนาะหลังจากที่รู้สึกว่าโอเคข้อสันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเกิดจากประวัติการแพ้ยา คือการแพ้ยาค่ะต้องบอกก่อนว่ามันมีหลายระดับมากค่ะระดับตั้งแต่ที่เช่นมีอาการปากบวมหน้าบวมผื่นขึ้นหรือผื่นเล็กๆบางคนก็เป็นผื่นลมพิษหรือบางคนเป็นผื่นแดงๆอาจจะขึ้นไม่เฉพาะเจาะจงนะคะเป็นตามตัวตามแขนตามขาหรือบางคนก็เป็นที่หน้าหรือบางเคสอาจจะมีปากบวมหน้าบวมได้ อันนี้คือในระดับที่ยังไม่รุนแรงมาก แต่สงสัยเรื่องการแพ้ยาได้ ถ้าเป็นหลังจากที่รับประทานยาเข้าไปแล้วเนาะแล้วถ้าในเคสที่เป็นมากขึ้นบางคนเริ่มมีเกี่ยวกับทางเดินหายใจค่ะ แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหน้าบวมตาบวม อันนี้คือเริ่มจะเป็นเยอะแล้ว และระดับที่ 3 นะคะ ก็คือระดับที่รุนแรงสุดก็จะเป็นในกลุ่มของที่เป็น SJS Steven Johnson Syndrome เนาะ คือมันจะมีในเรื่องของผื่นเกิดขึ้นมาด้วย แล้วถ้า up ไปอีกก็จะเป็นในเรื่องของอาการที่เป็น TEN นะคะ ก็เป็นผื่นเหมือนกัน แต่ว่าตัว TEN เนี่ยมันจะเป็นมากกว่า Steven Johnson Syndrome เนาะ SJS เนี่ยค่ะ อันเนี้ยก็อาจจะเป็นในส่วนที่คาดว่าคุณยุ้ยอะค่ะ มีอาการตรงนี้เลยทำให้เกิดอาการที่ระดับแพ้ยาที่เยอะมากเนาะแต่เบื้องต้นนะคะเราอาจจะต้องเหมือนรอข้อพิสูจน์กันต่อไปเนาะแต่อันนี้ก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่มีในเรื่องของการใช้ยาเนาะทุกคนเลยนะคะถามว่าความปลอดภัยของเราจะเกิดขึ้นได้จากตรงไหนอันดับแรกเนาะก็คือเกิดได้ที่ ห้องยาและร้านยานะคะทุกครั้งขอให้เราแจ้งประวัติการแพ้ยาเนาะแล้วที่สำคัญเลยก็คือบัตรสีฟ้าๆค่ะถ้าใครมีอยู่แล้วพกติดตัวไว้นะคะโปรดแจ้งเภสัชทุกครั้งเนาะ บางทีถ้าถามหรือไม่ถามขอให้เราแจ้งโดยอัตโนมัติเลยเพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเราเองเนาะใช่เวลาที่แพ้ยาค่ะไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะทุกคนโอกาสในการแพ้ยาของแต่ละคนมันบอกไม่ได้เลยค่ะ เช่นเมย์ยกตัวอย่างนะอย่างบางคนนะคะแพ้ยาพาราเซตามอลก็มีแต่คนทั่วไปไม่แพ้อย่างเงี้ยค่ะมันเป็นความแบบ ปัจเจกอะค่ะแล้วแต่บุคคลจริงๆแต่สิ่งที่เราช่วยได้เนาะคือช่วยที่จะบันทึกข้อ